สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงสรุปภาพรวมกันหน่อยนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย วงการคริปโตและก็ Bitcoin เนี่ยมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างนะที่ มีผลกระทบต่อ Market Cap ทั้งหมดนะของตลาดคริปโตแล้วก็ราคาของตัว Bitcoin ด้วยนะครับแล้วก็ <coughs> มองไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะว่าเทรนด์จะเป็นยังไงนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับก็ดูภาพรวมตลาดวันนี้นะค่า Fear and Greed Index ก็อยู่ที่ประมาณ Level Fear นะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะก็ดีขึ้นมาจากเมื่อวาน แต่ก็ก็ยังอยู่ใน level ที่เรียกว่า Fear อยู่นะ Bitcoin ราคาวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับก็ dominate ตลาดอยู่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะดู เทียบกับ asset อื่นๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันมี Market Cap อยู่อันดับที่สิบนะ รองจากตัว Market Cap ของ Facebook นะอันดับหนึ่งก็ยังเป็นทองคำอยู่นะครับซึ่งมี Market Cap ทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านล้านเหรียญนะ สิบเอ็ด trillion นะ แล้วก็ตัว Ethereum เองเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบเก้า นะก็มี Market Cap รอง Johnson and Johnson and Johnson นะครับแล้วก็ตัว เจ พี Morgan แล้วก็ Visa นะแล้วก็อยู่เหนือไม่ว่าจะเป็นหุ้น Samsung นะเอ่อ Walmart นะครับ Nestle นะ Bank of America นะ Mastercard เองเนี่ย Ethereum ก็อยู่เอ่อมี Market Cap อยู่สูงกว่านะครับ ก็ในอนาคตนะผมคิดว่า Bitcoin นะวันอนาคตวันใดวันหนึ่งเนี่ยจะมี Market Cap เนี่ยเท่ากับทองคำนะ ที่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านละ สิบเอ็ด trillion นะ สิบเอ็ด ล้านล้านเหรียญซึ่ง ถ้าถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย จะทำให้ราคา Bitcoin อยู่ประมาณ ห้าแสน เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับ ข่าวอื่นที่เกิดขึ้นนะสำหรับตัว Bitcoin Michael Saylor นะก็ซื้อ Bitcoin เพิ่มนะอีกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ Bitcoin นะครับด้วยมูลค่าประมาณ เก้าสิบสี่จุดสอง ล้านเหรียญนะปัจจุบันเนี่ย Michael Saylor ก็ถือ Bitcoin อยู่ เยอะมากเลยนะประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด Bitcoin Bitcoin นะครับก็ซึ่งณราคาปัจจุบันเนี่ยก็มีมีมูลค่าประมาณ สามจุดเจ็ดห้า billion นะ สามจุดเจ็ดห้า พันล้านเหรียญนะครับ ก็ถ้า average ราคาที่เขาซื้อมาทั้งหมดเนี่ยก็ซื้อที่ราคาประมาณ สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เหรียญนะครับต่อหนึ่ง Bitcoin นะก็ถือว่า ยังกำไรอยู่นะโดยภาพรวมที่ ถ้าดูราคาเฉลี่ยที่เขาซื้อทั้งหมด ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่า Bitcoin เนี่ยนะ ดูตัวข้อมูลอื่นๆนะตัวนี้เป็นกราฟตัว ราคาของตัว Bitcoin นะที่เขาเปรียบเทียบให้เห็นนะในช่วงเดือน มิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหาที่ผ่านมากับช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับวาด trend line ให้ดูนะว่า ปัจจุบันเนี่ย <coughs> มี pattern แค่คล้ายคลึงกันนะที่ทำตัว higher low นะ ซึ่งในช่วงกลางปีที่ผ่านมา Bitcoin ก็เทรดอยู่ที่ channel ตรงนี้นะ ทะลุเส้นแนวต้านตรงนี้กลับมาแตะตรงนี้นะที่วงกลมสีเหลืองนะแล้วก็หลังจากนั้นก็วิ่งขึ้นไปนะ ตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่อยู่ในวงกลมสีเหลืองเนี่ยอยู่ในจุดเดียวกันนะเหมือนกับช่วงประมาณเดือนสิงหาดังนั้นตรงนี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งนะที่ชี้เห็นว่าเราน่าจะอยู่ในจุดที่จะวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูจากข้อมูลอื่นๆ อันนี้เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะที่โชว์ให้เห็นนะตัว wallet ที่ใหญ่เป็นอันดับสามที่ถือ Bitcoin ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกเนี่ย มีการซื้อ Bitcoin เพิ่มนะมีการซื้อ Bitcoin เพิ่มที่ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะนี่เขาก็กลับเข้าซื้อซื้อเรียกว่าซื้อในจุด dip เลยนะที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะในช่วงนี้แล้วก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยนะ ส่วนภาพรวมตลาดทั้งหมดนะตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันของตัว Market Cap ของตัวคริปโตนะปัจจุบันเนี่ย ตลาดคริปโตมี Market Cap อยู่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านเหรียญนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นมาเนี่ยเคยทำ all time high ครั้งแรกนะช่วงประมาณ เดือน เดือนประมาณช่วง กุมภานะกุมภาเคยทำ all time high ครั้งแรกนะที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญนะแล้วก็ช่วงประมาณเดือนพฤษภานะก็ทำ all time high นะที่ใหม่นะที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านเหรียญนะแล้วจากนั้นก็ย่อต่ำลงมานะ ย่อต่ำลงมา สองสามเดือนเลยทีเดียวนะช่วงนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำ all time high ใหม่นั้นในช่วงเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาที่ประมาณเกือบจะสามล้านล้านเหรียญนะ ก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะทั้งปีเนี่ยก็มีผลกระทบนะต่อราคา บิตคอยน์แล้วก็ตัว total market cap ของตลาดคริปโตทั้งหมดนะอย่างที่เราเห็นในภาพนี้นะครับซึ่งข่าวหลายๆตัวนะที่ได้ราคา ตัว market cap แล้วก็ตัว Bitcoin ให้ขึ้นและลงในช่วงปีที่ผ่านมานะช่วงต้นปีเองเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันก็คือ ข่าวเรื่องของ Tesla นะซื้อ Bitcoin นะอีลอน มัสก์ถือซื้อ Bitcoin นะ ด้วยมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านเหรียญนะใส่ใน balance sheet ของบริษัท Tesla ของเขานะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็ drive ให้ราคา Bitcoin เพิ่มสูงขึ้นไปนะในช่วงประมาณ เดือน กุมภานะเดือนกุมภาช่วงต้นปีที่ผ่านมานะหลังจากนั้นเนี่ยก็ FUD ก็เกิดขึ้นนะจากอีลอน มัสก์เองแหละที่เขายกเลิกนะยกเลิก การที่จะใช้ Bitcoin ซื้อรถ Tesla ของเขานะครับก็เกิด FUD อยู่ช่วงหนึ่งก็ทำให้ราคา ย่อต่ำลงมานะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ราคาก็ กลับขึ้นไปทำ all time high นะ Bitcoin แล้วก็ drive ให้ตัว Market Cap ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านล้านเหรียญนะ แต่ว่าก็เกิด FUD เกิดขึ้นนะช่วงนี้นะที่ FUD ที่เกิด จากอีลอน มัสก์นะครับก็ทำให้ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมานะก็ย่อต่ำลงมาหลายเดือนเลยทีเดียวนะหลังจากนั้นก็พุ่งกลับขึ้นไปนะทำเกือบจะอยู่ที่ประมาณ all time high เดิมที่ประมาณเดือนสิงหานะแล้วก็หลังจากนั้นก็มี FUD เรื่องของจีนนะเรื่องของจีนที่ ประเทศจีนมีการที่จะ ยกเลิกนะก็คือแบนนะแบนคริปแบน miner ที่จีนนะทำให้ miner ที่จีนเนี่ย ย้ายออกจากจีนนะก็ทำให้เกิด FUD เกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนกันยานะกันยาตุลาที่ผ่านมานะแล้วก็ทำให้ miner ที่จีนเนี่ยย้ายนะย้ายออกมาจาก ที่จีนแล้วก็ไปอยู่ที่ North America บ้างที่ยุโรปบ้างนะปัจจุบันเนี่ย ก็ miner ส่วนใหญ่นะก็อยู่ที่ North America ที่เท็กซัสที่เยอรมันนะที่ยุโรปก็มีเยอะนะ ซึ่งจริงๆก็เป็นผลดีกับตลาดคริปโตเหมือนกันนะเพราะว่า ในช่วง ก่อนที่ทาง miner จีนเนี่ยจะย้าย ออกมาจากจีนเนี่ยก็มีข้อครหาว่าคริปโต miner เองเนี่ย ตัว Bitcoin เนี่ยถูกคุมด้วยจีนมากเกินไปนะ miner ที่จีนมีเยอะเกินไปดังนั้นเนี่ยการที่จีนการที่จีนปราบปรามตัว แบนตัวคริปโตเนี่ยผมคิดว่า ก็เป็นผลดีนะครับทำให้ ไม่มีข้อข้อครหาตรงนั้นนะที่จีนผูกขาดเรื่องของ miner จนเกินไปนะก็ทำให้มีความเป็น decentralized มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็นั่นก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะในช่วงปีที่ผ่านมานะแล้วก็อีกข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะที่ เป็นข่าวใหญ่สำหรับวงการคริปโตแล้วก็ตัว Bitcoin เลยคือประเทศเอลซัลวาดอร์นะยอมรับตัว Bitcoin นะเป็น legal tender นะหรือว่าเป็น currency นะ ก็ มีแล้วก็หลังจากมีข่าวนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็มีผลกระทบกับประเทศต่างๆนะโดยเฉพาะประเทศในแถบลาตินอเมริกานะที่ จะทำตามนโยบายเอลซัลวาดอร์ด้วยนะหลายๆประเทศที่ เกิดมีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่เยอะๆนะในแถบลาตินอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเวเนซุเอลาปารากวัยอาร์เจนตินาหรือว่าบราซิลเองเนี่ยที่นโยบายทางการเงินของเขาเนี่ยไปผูกติดกับ เงินดอลลาร์นะครับก็คือไปผูกติดกับนโยบายการเงินของอเมริกาจนเกินไปนะดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะ ใช้ตัว Bitcoin นะเป็น currency นั่นก็ ไม่แปลกนะแล้วก็ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็น domino domino effect นะที่จะมีผลกระทบกับประเทศต่างๆนะที่มีปัญหาเรื่องของ เงินเฟ้อนะอันนี้ก็เป็นอีกข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะในปีที่ผ่านมานะ แล้วก็ อีกข่าวหนึ่งนะก็คือเรื่องของการ adoption ที่มีมากขึ้นนะครับเกิด Bitcoin อี ที เอฟ เกิดเกิดขึ้นนะทั้งในแคนาดาบราซิลนะครับส่วนในอเมริกาเองเนี่ยก็ยังรออยู่นะสำหรับตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะแต่ว่าอย่างน้อยปีนี้นะตัว Bitcoin ไอตัว อี ที เอฟ ที่เกิดที่ที่อเมริกาก็เกิดขึ้นนะก็คือเป็น Bitcoin Future อี ที เอฟ นะถึงแม้จะไม่ใช่ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ทางตรงเลยเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นอีก หมุดหมายหนึ่งนะที่ทำให้เราเห็นว่ามีการ adoption ตัว Bitcoin มากยิ่งขึ้นนะครับก็เกิดตัว Bitcoin Future อี ที เอฟ ขึ้นที่อเมริกานะสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผมคิดว่า ตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ ที่อเมริกาเนี่ยจะได้รับการ approve นะแล้วก็จะได้ให้ตัว ราคา Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยดัน Market Cap ทั้งหมดนะขึ้นไปด้วยนะ <coughs> แล้วก็ สำหรับปีหน้านะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะของ Institution Investor นะครับก็วางแผนนะที่จะเพิ่มนะการลงทุนนะในตัวคริปโตแล้วก็ตัว Bitcoin มากยิ่งขึ้นนะผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งนะที่เราเห็นตัวราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมาช่วงนี้นะทั้ง Bitcoin เองแล้วก็ภาพรวมคริปโตทั้งหมดที่ย่อต่ำลงมา ลงมาตอนนี้เองเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะเกิดมาจากทาง Institution ที่เขาลงทุนในตลาดคริปโตมาตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยเขาทำกำไรมาในระดับหนึ่งแล้วนะดังนั้นเนี่ยเขาต้องพอถึงปลายปีเนี่ยเขาต้องโชว์ performance ของเขานะดังนั้นก็เลยจะมีแรงเทขายนะในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เราเห็นว่าช่วงปลายปีเนี่ยจะเห็นว่าราคาคริปโตราคาตัว Bitcoin แล้วคริปโตอื่นย่อต่ำลงนะอันนี้ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะอีกอีกเหตุผลหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของภาษีนะอย่างที่ผมพูดไปในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า หลังจากผ่านพ้นปีนี้ไปเนี่ยช่วงต้นปีหน้าเราน่าจะเห็น ตัวทางสถาบันการเงินเนี่ยกลับเข้ามาซื้อตัว Bitcoin แล้วก็ตัวคริปโต เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในช่วงต้นปีที่จะมาถึงนี้นะ อย่าง survey ตรงนี้นะที่เขา ทำการ survey มาว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะของสถาบันการเงินเนี่ยก็จะเข้ามาลงทุนนะในช่วงตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นต้นไป อันนี้ก็เป็นอีก survey หนึ่งนะว่าคนรุ่นใหม่นะคนรุ่น Gen Y Gen Z เนี่ยคนที่มีอายุประมาณ ยี่สิบอ่าจริงๆสิบกว่าๆเนี่ยถึงประมาณ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะลงทุนนะจะมีการเข้ามาลงทุนหรือว่ามาถือตัวคริปโตมากขึ้นนะในปี สองพันยี่สิบสอง นะไม่ว่าจะเป็นตัว Bitcoin เองนะตัว เอ่อ เอ่อ Metaverse เอ็น เอฟ ที นะครับหรือว่า Project DeFi ต่างๆเนี่ย คนรุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยก็ให้ความสนใจแล้วก็ตามผลสำรวจนะที่ทาง ซี เอ็น บี ซี เนี่ยเขาผลสำรวจมาว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะถือ Bitcoin มากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็เป็น adoption curve นะตัว Bitcoin เทียบกับ อินเทอร์เน็ตนะเทียบกับตัวอินเทอร์เน็ตนะเส้นสีเขียวเนี่ยคือการ adoption นะของตัว Bitcoin เขาน่าเขาวัดจาก Bitcoin user นะน่าจะดู ในเรื่องของตัว address ของตัว Bitcoin ที่มีการเพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะเส้นบนสุดเนี่ยคือประชากรโลกนะ เราเห็นว่าเส้นตรงนี้เนี่ยคืออินเทอร์เน็ต adoption นะ user คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะปัจจุบันเนี่ยเกิน สองพัน ล้านคนแล้วนะสำหรับตัว Bitcoin เองเนี่ยยังไม่แตะ หนึ่งพัน ล้านนะก็เกือบเกือบจะ หนึ่งพัน ล้านนะ แต่ว่าก็ยังไปต่อได้นะ ก็ยังสามารถที่จะไปถึงสองเท่าจากตรงนี้คือประมาณ สองพัน ล้านนะหรือหรือมากไปกว่านั้นด้วยนะในอนาคต ซึ่ง Bitcoin เองเนี่ยถือว่าเกิดการ adoption เร็วมากนะถ้าเทียบกับตัวอินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่งจะเริ่มต้นเมื่อประมาณปี สองพันสิบ นะประมาณปี สองพันสิบ นะก็จริงประมาณก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณปี สองพันเจ็ด เนี่ยก็เกิด ตัวสมาร์ทโฟนเกิดขึ้นนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin ก็เกิดขึ้นประมาณปี สองพันสิบ นะเส้นสีเขียวเนี่ยจะเห็นว่าการยอมรับ Bitcoin เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเทียบกับตัว PayPal Account แล้วเนี่ยเส้นสี ฟ้าตรงนี้นะครับ ถือว่าแซงตัว PayPal Account เลยนะเกิดขึ้นประมาณพร้อมๆกันนะ ดังนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ผมคิดว่าอนาคตตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ยยังจะไปได้อีกเยอะนะครับแล้วก็จากผลสำรวจของ ซี เอ็น บี ซี ประกอบกันเนี่ยเราจะเห็นว่า ก็ไปในแนวทางเดียวกันนะที่เราจะเห็นว่าการ adoption ของตัว Bitcoin นะการถือ Digital Asset ของคน รุ่นใหม่เนี่ยมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะในอนาคตนะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะได้ให้ตัว ราคาบิตราคาตัวคริปโตนะครับโดยเฉพาะตัว Smart Contract Layer หนึ่ง เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของตัว Digital Asset นะการถือ Digital Asset แล้วก็การไป lock up ไว้นะใน DeFi ต่างๆนะที่รันบนตัว Smart Contract แต่ละตัวนะจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมี total value นะที่ ล็อกอยู่ใน DeFi ต่างๆเนี่ยมูลค่าประมาณ สองแสนสี่หมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐนะครับซึ่งถ้าเราจะดูกราฟเนี่ย ก็จริงๆแล้วมันเพิ่งมันเพิ่งจะเพิ่มสูงขึ้นมาเนี่ย ประมาณช่วงต้นปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นี้เองนะเป็นช่วงที่ Smart Contract ต่างๆเนี่ยเพิ่งจะเริ่มถูกใช้งานนะก็เพิ่มสูงขึ้นมาในช่วงนี้นะ นี่ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งนะที่เราจะเห็นว่าแนวโน้มนะในอนาคตเนี่ยตลาดคริปโต Market Cap ของตลาดคริปโตเนี่ยมีจะมีแต่จะเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆ มีข้อมูลอะไรอีก ในปี สองพันยี่สิบสอง นี่นะจากบทความนี้เขาบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนอกจากตัว Bitcoin อี ที เอฟ แล้วเนี่ยก็ยังจะมีตัว Altcoin อี ที เอฟ ต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะเราอาจจะเห็นตัว Ethereum อี ที เอฟ นะ Solana อี ที เอฟ นะ Cardano อี ที เอฟ หรืออาจจะเป็นการรวมกันของตัว Smart Contract Layer หนึ่ง ต่างๆเกิดขึ้นนะเป็นกองทุน อี ที เอฟ เกิดขึ้นนะซึ่งนี่ก็นี่ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่จะได้ให้ตัว total market cap ทั้งหมดนะของตลาดคริปโตรวมทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Smart Contract เนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นไปนะในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะมาถึงนี้นะ ตัวอื่นและนอกจากตัว Bitcoin นะตัว Bitcoin ตัว Smart Contract Layer หนึ่ง ต่างๆแล้วเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง เองเนี่ยโปรเจกต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัว Metaverse เอ็น เอฟ ที DeFi นะก็ยังจะไปต่อได้เยอะนะนักวิเคราะห์ของทางอินเดียเขาออกมา พูดถึงตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูแนวโน้มนะจากตัว total value lock ตรงนี้เนี่ย มันมีแต่จะเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่า Digital Asset เนี่ยถ้าเกิดเอาไป lock up ในโปรโตคอล DeFi Protocol เนี่ยยังไงมันให้ผลตอบแทนดีกว่าอยู่แล้วนะดีกว่าตัว ตัว asset สมัยเก่าที่เราต้องไปฝากธนาคารแล้วได้ return กลับมา ได้ดอกเบี้ยมาไม่เท่าไหร่เองนะแต่ว่าการที่จะฝากตัว Digital Asset โดยเฉพาะตัว Stablecoin ยกตัวอย่างตัว Anchor Protocol นะที่ให้ผลตอบแทน Stablecoin นะถ้าจำไม่ผิดประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ นั่นก็เป็นเทรนด์นะที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง จนไปถึงปี สองพัน ยี่สิบสาม ด้วยนะ นี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นนะว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย เทียบผลตอบแทนให้ดูระหว่างตัว Bitcoin แล้วก็หุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ทองคำเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นว่าให้ผลตอบแทนยังไงนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Bitcoin นะตั้งแต่ถ้าใครถือในต้นปีเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะให้ผลตอบแทนประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะทองคำติดลบนะถ้าใครถือทองคำก็คือขาดทุนนะอย่างที่ผมแชร์ไปในเพจนะว่าราคาหมูนะเพิ่มขึ้นนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากเทียบกับช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยดังนั้นเนี่ย ถ้าเราลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วได้ผลตอบแทนต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือขาดทุนนะดังนั้นเนี่ย คิดว่า Digital Asset ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะที่ที่ทุกคนจะต้องดูไว้ด้วยนะ ก็นี้เป็นเขาเปรียบเทียบให้เห็นนะระหว่าง actual ตัว ซี พี ไอ นะแล้วก็ expect ซี พี ไอ ก็คือเป็นอัตราเงินเฟ้อนะครับ ที่ที่ที่เกิดขึ้นจริงกับที่รัฐบาลอเมริกาเนี่ยเขาคาดการไว้นะคาดการไว้นะในประเทศอเมริกานะ อย่างช่วง เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะรัฐบาลอเมริกาบอกว่าประเทศเขาเนี่ยจะมี อัตราเงินเฟ้อเนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่เกิดขึ้นจริงคือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆผมคิดว่าน่าจะเยอะกว่า หกจุดแปด นะ หกจุดแปด นะ ส่วนนี้ก็เป็นเทรนด์นะเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นนะว่าการที่สถาบันเนี่ยมีการถือตัว Bitcoin เนี่ยมีการถือตัว Bitcoin เพิ่มขึ้นนะอาจจะอาจจะถือผ่าน asset ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนนะกองทุน อี ที เอฟ นะเราจะเห็นว่าเดือน มกราเป็นต้นมาเนี่ย ก็มี ตัว asset ต่างๆมี product มี product ทางการเงินต่างๆที่ถือตัวคริปโตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะ ในช่วงเดือน เมษาที่ผ่านมาเกิด เกิดขึ้นเกิดตัว อี ที เอฟ เกิดขึ้นนะที่แคนาดานะแล้วก็ จะเห็นเห็นว่าคนที่ถือ Bitcoin ผ่านตัวกองทุน อี ที เอฟ ที่แคนาดาเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนะตามกราฟแท่งสี ฟ้าเนี่ยนะ แท่งสีเขียวเนี่ยนะ ก็เทรนก็สูงขึ้นนะ แล้วก็ถ้าเราจะดู ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มีตัว Bitcoin อี ที เอฟ เกิดขึ้นที่อเมริกานะก็เทรนก็เพิ่มสูงขึ้นนะในปี สองพัน ดังนั้นในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยถ้ามีตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ เกิดขึ้นในอเมริกาด้วยเนี่ยผมคิดว่าเทรนก็น่าจะเพิ่มสูงขึ้นไปกว่านี้ด้วยนะ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูล ต่างๆที่อยากมาแชร์นะดูดู indicator ต่างๆกันบ้างนะตัว เอ่อ Pure Pull Multiple นะก็คือเป็นอีก indicator ตัวหนึ่งที่จริงเป็น indicator ที่วัดผลกำไรของ miner นะจะสังเกตว่า เส้นสีแดงเนี่ยเป็นตัว Pure เอ่อ Multiple นะครับ แล้วก็เส้นสี สีดำเนี่ยนะสีน้ำเงินตรงนี้คือราคาของตัว Bitcoin นะคือทุกครั้งนะที่ indicator ตัวนี้เนี่ยไปอยู่ในโซนสีแดงนั่นหมายถึง ทาง miner เนี่ยได้กำไรนะได้กำไรจากการขุด Bitcoin เยอะแล้วนะดังนั้นเขาก็จะเกิดการเทขายตรงนี้เกิดขึ้นนะซึ่งเป็น indicator ตัวหนึ่งนะที่ชี้ให้เห็นว่า Bitcoin นะอยู่ในจุดที่ top แล้วนะ ก็จะสังเกตว่าในปี สองพันสิบเอ็ด นะ เส้นสีแดงเนี่ยอยู่ในโซนสีแดงตรงนี้นะก็มีนั่นหมายถึงเป็น indicator เป็น indicator ตัวหนึ่งที่ บอกให้รู้ว่า Bitcoin อยู่ในจุด top นะดังนั้นเกิดการเทขายนะ ทำให้ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงมาในปี สองพัน สิบสาม นะ cycle ปี สองพันสิบสาม นะเส้นตัว พี เอ็ม ตรงเนี้ยก็ไปอยู่ในโซนสีแดงนะแล้วก็ย่อต่ำลงมานะ ปี สองพันสิบเจ็ด ก็อยู่ในโซนนี้นะนั่นหมายถึงทาง miner นะได้กำไรนะจากการขุด Bitcoin เยอะแล้วนะเพราะว่าราคาสูงขึ้นไปเยอะเขาเทขายนะ เทขายแล้วก็กลับมาเก็บนะในช่วงในโซนสีเขียวนี้คือเป็นโซนที่ทาง miner เนี่ยกลับมาขุดอีกทีนะกลับมาเก็บนะปัจจุบันเราจะเห็นว่าเรายังไม่ได้อยู่ในโซนสีแดงเลยนะแต่ว่ากราฟเนี่ยก็มี pattern คล้ายๆช่วง cycle ปี สองพันสิบสาม นะช่วงประมาณช่วงนี้นะที่มันย่อต่ำลงมานะ แล้วก็หลังจากนั้นก็พุ่งกลับขึ้นไปเลยนะแล้วก็ทำให้ ตัว ทำให้ราคา Bitcoin top ที่ช่วงนั้นนะ ก็คล้ายๆกันนะ pattern ปี cycle นี้แล้วก็ปี สองพันสิบสาม นะ ส่วนกราฟนี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งนะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะ ของตัว Bitcoin ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะเขา ตีเส้นตรงนี้นะว่า ถ้าเกิดราคาของ Bitcoin เนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้นตรงนี้นะก็หมายถึง อยู่ในจุดที่เรียกว่า oversold แล้วนะแล้วก็เป็นสัญญาณเรียกว่าเป็นสัญญาณซื้ออีกสัญญาณหนึ่งเลยนะก่อนที่ราคา Bitcoin จะพุ่งพุ่งกลับขึ้นไปนะถ้าเทียบกับ cycle ต่างๆในอดีตที่ผ่านมานะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะ มาแชร์ให้ฟังนะสำหรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปี สองพัน ในปีนี้นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะผมคิดว่าโปรเจกต์อย่าง Metaverse เอ็น เอฟ ที นะ DeFi หรือว่าหรือแม้แต่ Smart Contract Layer วันเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum เอ่อตัว Cardano ตัว Solana นะตัว Binance นะตัว Luna เนี่ยก็ยังจะไปต่อได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าจะมีการแข่งขันกันเยอะนะแล้วก็ยังจะไปต่อเยอะๆคือเรื่องตัว coin ที่เป็น coin ของตัว Centralized Exchange นะไม่ว่าจะเป็นตัว Binance นะตัว เอฟ ที เอ็กซ์ นะตัว Voyager นะหรือว่าตัว คริปโต ดอท คอม เองเนี่ยผมคิดว่า จะมีการแข่งขันกันอีกเยอะแล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรอีกเยอะนะแล้วก็คอยต่างๆเหล่านี้นะผมคิดว่าก็จะไปได้อีกไกลเหมือนกันนะ ก็มาแชร์ให้ฟังนะไม่ใช่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ผม research มานะก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าทางการลงทุนนะก็ลองเอาไปพิจารณาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะ แต่วันนี้ผมก็คงจะมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกันอีกนิดนึงนะเรื่องของช่วงนี้มีสแกมเมอร์นะเข้าไปในเพจผมค่อนข้างเยอะนะไป บอกให้ไปติดต่อทาง inbox หรือว่าให้โอนเหรียญไปให้นะอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะผมเองเนี่ยไม่เคยให้ใครโอนเหรียญมาให้หรือว่าให้ใครติดต่อผมมาทาง inbox นะแล้วก็ ระวังกันด้วยนะสำหรับใครที่เจอ ทางสแกมเมอร์ไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ไปตอบกลับหรือว่าติดต่อทาง inbox แบบนั้นก็ระวังกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ